มีตัวไปทำ เขาเห็นแค่นั้นเองแต่เขาเอาอัตตาไปปฏิเสธอัตตาอีกทีนึง อัตตามันไม่ได้มีอยู่ มันมีขึ้นมาจากลักษณะของ การที่เรามีความเห็นผิดจากความอยาก จากความไม่รู้ พอเราไม่รู้เราไม่ได้ฟัง เรามีความอยาก เราจึงรู้สึกอยากจะ สงบ อยากจะหลุดพ้น อยากจะว่าง เราก็เลย ทำตาม สิ่งที่เราต้องการเป็นต้นนะครับ นั่นจึงทำให้ พอเรานำมาซึ่งอาหารของตัณหานะครับ ถามว่าตลอดเวลาตั้งแต่เด็ก เรามีเคยไม่ป้อนอาหารให้ตัวเราบ้างไหม อาหารคือสีเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่ค่อยมี เราอยากมองอะไรเราก็มอง เราอยากได้อะไรก็ได้ ทำให้เพิ่มสัญญาใหม่ สัญญาในอดีตเนี่ยถามว่าแสนโกฏิกัป เรามีสัญญากันเยอะไหม รูปสัญญา สัทสัญญาที่เรามีลูกระเบิดอยู่นะครับ ถ้าลูกระเบิดนั้นเป็นลูกระเบิดนิวเคลียร์สักเท่าลูกบ้อ ไม่ได้รู้เลยว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ ลูกระเบิดลูกนี้จะระเบิด นะครับ ดังนั้นคนที่เขารู้ว่านี่คือลูกระเบิดเนี่ยเขาก็จะระแวง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของที่ไว้วางใจได้น่ารักมีกลิ่นหอมหรืออะไรก็ตามแต่เราก็นอนกอดอยู่กับสิ่งที่มันจะมีโทษในอนาคต มันก็เหมือนกับลูกระเบิดดีๆนี่เอง เพราะคนที่เรากอดอยู่ทุกๆวัน คนที่เรารักอยู่ทุกๆวัน พร้อมจะเป็นลูกระเบิดที่ตุ้ม คือตายจากเราไป นั่นคือก้อนก้อนหนึ่งที่ทำให้เราเสียใจสุดๆนะ ยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์อีกนะ บางคนรักมากๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทนแทบจะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เราให้อาหารกับตัณหา ซึ่งอาหารนั้นนะบอกแล้วเป็นเหยื่อ พระองค์บอกว่ามีคุณน้อยแต่โทษมากเป็นต้นนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงแสดงว่าตัณหาเป็นผู้ฉุดสัตว์ทั้งหลายไม่ให้ออกไปจากสังสารวัฏคือใคร เรานั่นแหละไม่ยอมให้ตัวเราเนี่ยพ้นออกจากไปสังสารวัฏด้วยตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีใครทำอะไรนอกจากเราทำตัว เราเองด้วยความไม่รู้นะครับ พระองค์จึงตัดคาถานี้ขึ้นมาเอามาสวดพร้อมๆกันครับ ตัณหาดุติโยปุริโส ทีกามาทานะสังสรัง อิทัมภาวันยถาภาวัง สังสารังนาติวัตตติ นะผู้ที่มีตัณหาเป็นเพื่อนนะครับ ย่อมท่องเที่ยวไปสู่ภพอื่นๆ จากความเป็นอยู่ในภพนั้นๆนะครับ ไปยังภพนั้นๆแล้ว ยังไม่สามารถก้าวพ้นไปสู่สังสารวัฏอันยืดยาวนานได้ ก็เพราะความที่ผู้นั้นมีตัณหาเป็น เพื่อน หรือเพื่อนสองก็ได้ ไม่มีเพื่อนสามนะ เพราะว่าไม่มีใครแยก เราได้ นะ เราเหมือนแซนด์วิชนั่นแหละ แต่แซนด์วิชที่ไม่มีอะไรเป็นไส้เข้ามาแยกเราได้นะ จึงทำให้ เวลาที่พระพุทธองค์พูดถึงตัณหานะครับ ถ้าใครเริ่มมีอริยสัจแห่งจิต พอเวลาเราฟังตัณหาแล้วมันกินใจมันรู้สึกลึกลงไปกัดกร่อน กับสิ่งที่เขาพยายามจะทำดีกับเรา พยายามที่จะตอบแทนเราพยายามที่จะหวังดีกับเราแต่เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนที่เราเคยรักเขามาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยแหละคือคนที่ทำให้เรา มีปัญหา คือโดยที่เรารู้สึกว่า คือเขา ซื่อๆอะ ซื่อๆก็คือไปกินไปเที่ยวไปมองไปอะไรเขาซื่อๆแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า นี่คือสิ่งที่ พวกเราทั้งหลายพอเราไม่รู้นะครับในเรื่องของอริยสัจตัณหาจึง เป็นเพื่อนเราในสังสารวัฏตลอดนะครับส่วนบุคคล นะครับผู้ที่ทำความรู้ในสมุด ในสมุดไทยนะครับหรือสมุทัยสัจจะว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เริ่มเกิดเนกขัมมะสัญญานะครับเวลาที่เกิดเนกขัมมะสัญญาเกิดอะไรขึ้นกับการที่ฟังว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างนะก็คืออย่างที่บอกว่า เราลองนึกดูจริงๆสิว่า ในครอบครัวของเราที่ มี แม่ของเราหรือญาติพี่น้องเรามาฝากน้าสักคนหนึ่งนะน้าลูกพี่ลูกน้องอะไรก็ตามแต่ นะครับเพื่อที่จะให้มาอยู่ที่บ้านเรา นะครับถ้าเป็นญาติ นะถ้าแม่เราบอกว่าเออเนี่ย อนุเคราะห์น้าเขาหน่อยเราให้มาอยู่ไหม อ่ะสมมติให้มาอยู่ นะครับแล้วถ้าเผื่อว่ามีญาติอีกคนนึงบอกว่าโอ้ เคยคุ้มคลั่งเคย อ่า ทำ คำกระทำชำเรากับเด็กอะไรแบบนี้นะ ถามว่าถ้าเราได้ฟังมาปุ๊บแต่ว่า คนที่มาบอกเราไม่ถูกกันนะ ไม่ถูกกันนะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าไอ้เขาไม่ถูกกัน ถามว่า เรารู้สึกยังไงกับที่บ้านเรามีลูกสาว และน้าเราก็มาแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านให้ทำกับข้าวให้กินแต่คนที่บอกเราก็ทะเลาะกันนะ เชื่อไหม เชื่อไหม ถามว่าพระพุทธองค์บอกเรานะว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ในบ้านเราเนี่ย แต่ว่าพระพุทธองค์ เป็นไงเอ่ย ก็ไม่ถูกกับตัณหาเหมือนกัน นะ เหมือนกันเลยมาบอกแบบนี้ ดังนั้นเวลาที่ เราได้รับแบบนี้ถามว่าเราระแวงไหมถ้าเอาว่าโดยปุคลาธิฐานทางโลกเนี่ยว่ามีคนเข้ามาในบ้านแล้วเราได้ยินข่าวลือว่าเขาจะคุ้มคลั่งได้ เมื่อต้องการยา สมมติอะนะโอ้มีคนใส่ร้ายเต็มเลยติดยามั่งนู่นนี่แต่เราดูแล้วหน้าตาดีไหมดีทำอาหารอร่อยพูดก็เพราะ อะไรแบบนี้นะ มีเงินให้เราด้วยบางทีนะอ่า ถามว่าจะระแวงไหม ยังไงก็ระแวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมเราไม่ระแวงตัวเองเรียนพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กบอกว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เรียนมาเรียนมาแล้วไม่เห็นระแวงเลยจนกระทั่งถึงตอนนี้ระแวงไหม ระแวงไหม อ่า เป็นไง นอนห่มผ้ากันเป็นไง อุ่น หรือว่ารู้สึกว่า อ่า เห็นไหม เดี๋ยวไม่สบายนะ อาตมาก็จะบอกว่าที่พระองค์บอกอาจารย์ชอบมากตรงที่ว่าชับปาแปลว่าอะไร กระซิบ ท่านบอกว่าตัณหาคือชับปา แต่ถ้าเป็นศรัทธาท่านเรียกว่าปะระโตโคสะ กว่าจะพูดให้เราได้ยินเนี่ย มันต้องก้องแบบเสียงแบบโอเปร่าเลยว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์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 อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ถ้าตัณหาบอกว่าเดี๋ยวไม่สบาย ทำเลยไหม ทำเลย ดังนั้นจึงทำให้ท่านอุปมาอะไรแล้วรู้สึก ใช่เลย ที่สุดก็คือกับคำนั้นว่าตัณหาคือกระเสียงกระซิบของเรา นั้นจึงทำให้เนี่ยบอกว่าถ้าเรารู้ว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยสัญญาและศรัทธา เราจะเริ่มระแวงและกลัว ถ้ากลัวจะดูไหม ดูตั้งแต่ว่าน้าคนเนี้ยเมื่อก่อนเข้าบ้านกี่โมงไม่เคยดู แต่ตอนนี้สองทุ่มก็ต้องดู ห้าทุ่มก็ต้องดู จะออกกี่โมง เราเริ่มดูตลอด ดังนั้นพอดูตลอดแล้วเราก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรม พฤติกรรมหลายๆอย่าง พอเห็นจริงปุ๊บ เราก็ทำไงเอ่ย ก็พยายามเชิญเขาออกจากบ้านนะ เหมือนเราเชิญตัณหาออกจากบ้านด้วยการสมาทานไง เราสมาทานว่าเดี๋ยวจะปิดบ้านเท่านี้นะ ถ้าเผื่อกลับเกินสองทุ่มนะ ไปนอนที่อื่นก่อนนะ นี่จะปิดบ้านอะไรแบบเนี้ย เราเคยบอกแบบนั้นไหมว่าสองทุ่มจะปิดไลน์ปิดมือถือปิดสมาร์ทโฟน เราก็ปิดประตูเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขามา ดังนั้นจึงทำให้ ขบวนการที่กลัวตัณหาจะต้องสมาทานในการที่จะลดละเลิก อาหารของตัณหา ไม่ใช่กลัวอย่างเดียว คนที่ไม่รู้จักเหตุและผล เอาแต่กลัวแต่ ก็ยังทำใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่เคยสมาทาน แสดงว่าเนี่ยเลยบอกว่าเหตุกับผลไม่ตรงกัน ดังนั้นจึงทำให้การสมาทานก็เป็นเรื่องของการที่เราเริ่มเห็นภัยจากตัณหา เรียกว่าเข้าใจทุกข์นะครับ เริ่มเกิดเนกขัมมสัญญา เมื่อกลัวเขาอ่ะ เราก็รู้ว่าอาหารของตัณหาคืออะไร กาม จึงเกิดเนกขัมมะสัญญาว่าเฮ้ยนั้นเราจะต้องปิดบ้านนะ สองทุ่มไม่ให้เขาเข้าแล้ว เนกขัมมะวิตกก็คือทำเลย คือหมายความว่ามีสัญญาแล้วคิด คิดแล้วก็คือดำริ นะครับ พอดำริปุ๊บเราก็ต้องเริ่มสมาทาน ในไม่ช้าจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้ไปได้ ด้วยเหตุนี้พระเอาจึงทรงเทศนาไว้เรามาสาธยายกันต่อ ตัณหาย ชายเตโสโก ตัณหายจายเตบยัง ตัณหาย วิปมุตตัสเส นัตติโส โกกุตโตบยังท่านบอกว่า ความเศร้าโศกย่อมเกิดขึ้นนะครับเพราะตัณหาเป็นเหตุ ภัยต่างๆย่อมเกิดขึ้นเพราะตัณหาเป็นเหตุ ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นแล้วจากตัณหา เมื่อความโศกไม่มีแล้วภัยต่างๆจากมีมาจากไหนย่อม ไม่มีแน่นอนนะครับเป็นเรื่องที่สัจธรรม ความเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับนั้นจึงทำให้ เราอย่าไปโทษคนอื่น นะครับคนอื่นเป็นคนที่ปัจจัยที่เขามาส่ง ในเรื่องของวิบากให้เรานะครับและ ที่เขามาส่งวิบากให้เราเกิดจากกระบวนการที่เขามีกิเลส เขามีความไม่รู้เขามีความอยากเขามีความยึดถือเขาจึงทำกรรม แล้วดันมาเกี่ยวข้องกับเราหรืออยู่ใกล้กับเราเราก็เลยโดน โดนอะไร อวิชชาตัณหาและอุปาทานของเขาแต่ เป็นกรรมของเราในอดีต เขาทำกรรมใหม่แต่เราได้รับวิบากของเราเป็นเรื่องคลาสสิกในเรื่องของกิเลสกรรมวิบากในสังสารวัฏดังนั้นจึงทำให้พื้นฐานถ้าบุคคลยังไม่มั่นคง การรับอารมณ์หรือการที่เราจะโยนิโสมนสิการจึงเป็นไปไม่ได้เป็นเพียงธรรมะสัญญา รู้ธรรมะมากแต่ไม่มีธรรมะในจิตใจเวลาที่เรารับอารมณ์ จริงๆแล้วตรวจสอบตัวเองนิดนึงเวลาที่เรารับอารมณ์ทำไมเรา ปี๊ดจนกระทั่งมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เลย แสดงว่าตอนนี้เรายังเอาตัวไม่รอดและอย่างที่บอกว่า ความรู้ที่มากๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ มองว่า ตัวอุปสรรคที่ธรรมะไม่หยั่งลงสู่จิตใจเพราะว่าเราเอาตัณหาทิฏฐิมานะมาฟังธรรมะ มาศึกษาธรรมะมาอยากในธรรมะ มาอยากปฏิบัติอยากพ้นทุกข์อยากอะไรก็ตามแต่แต่ความอยากนั้นเป็นเพียงแค่เบื้องต้น เราเข้ามาแล้วเราจะต้องพยายามดูว่า ตัณหาทิฏฐิมานะพระองค์บอกว่าเป็นความเนิ่นช้าที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ พ้นจากสังสารวัฏได้ดังนั้น เรามาดูนิดนึงว่าถ้าเราเจอตัณหา เราตัณหานั้นเจออารมณ์ที่ดี อารมณ์ที่ดีเรียก อิทธารมณ์เรียนวิถีมาแล้วนะอิทธารมณ์เป็นกิเลสกรรมวิบาก อิทธารมณ์เป็น วิบากก็คือหมายความว่าอารมณ์ที่เข้ามาทาง ครองจักษุนะ อย่างที่บอกว่าสีเนี่ยมีทั้ง กรรมจิตอุตุอาหารแต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในครองของจักขุวิญญาณต้องเป็น เป็นกรรมสมุฏฐานเป็นวิบากของเราที่เราทำมาดังนั้นพอเป็นวิบากปุ๊บนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องมองในเรื่องของตัวขบวนการกลไกของการยินดี การยินดีก็คือความรู้สึกของเรารู้สึกไหมว่าฟู รู้สึกฟูไหม ฟูอันนะถ้าใครไม่เห็นฟูก็แสดงว่าฟูนั่นคือเรา แต่ถ้าเราเห็นฟูตามความเป็นจริงถามว่าต้องไปทำอะไรกับฟูไหม ไม่ได้ทำอะไรต้องมองคำว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรก็คือต้องมองว่าความยินดีเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามีปัจจัยจาก อารมณ์ที่เข้ามากับกามราคานุสัยอนุสัยกับอารมณ์เมื่อเจอกันจะเกิดขึ้นมาถามว่าเราชอบไหมความยินดี ชอบด้วยตาเนื้อแต่ตาศรัทธาบอกว่าการยินดีพอใจให้ผลเป็นสุขหรือทุกข์ ทุกข์ให้อุปนิสัยดีหรือไม่ดี ทั้งขึ้นทั้งล่องไม่ดีทั้งนั้นเลยแต่ตาเนื้อบอกว่ายินดีพอใจแล้วดีเหมือนเราได้อะไรแต่ตอนนี้มองใหม่ว่าความยินดีพอใจเมื่อเรารู้ว่าเราฟูกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เรามองเลยว่าไม่ใช่เรา เอาตัณหาออกไปก่อนโดยการที่บอกว่าความยินดีพอใจเกิดจากเหตุปัจจัยมีสติสัมปชัญญะหยุดนิดนึงว่า อ่าแล้วก็พอเราเห็นปุ๊บพอไม่ใช่เราบอกว่าเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นมา ทำรบที่สองเราจะต้องมองว่าเหตุที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะมันเหตุเทียม เพราะอะไรเอ่ย ที่เราดีใจเนี่ยเราคิดว่าเรามีความสุขไหม มีแต่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความอยาก เป็นเพียงแต่กุศลวิบากที่ใครทำมา เราทำมาในอดีตถ้าไม่มีอดีตปัจจุบันจะมีไหม ไม่มีแต่นั่นหมายความว่าถ้าเรารับกุศลวิบากที่เราเรียนวิถีจิตนะ รับกุศลวิบากโดยที่ไม่ต้องอยากได้ไหม ไม่มีตัณหากุศลวิบากส่งไหม ส่งเพราะอะไรเอ่ย ขึ้นอยู่กับเหตุคือฉันทะ หรือการกระทำต่างๆเรียกประโยคะหรือความพยายามต่อสิ่งนั้น ถามว่าถ้าเราจะหาเงินโดยที่ไม่ใช่ความอยากได้ไหม ได้ถ้ามีความเข้าใจถ้าไม่มีความเข้าใจไม่ได้ ยังไงความอยากต้องมาเพราะว่าเราหนีไม่ได้ แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าให้เราโปรแกรมหรือใส่ข้อมูลไปใหม่ว่า ความสุขที่เรายินดีนั่นนะ บอกว่าไม่ใช่เพราะตัณหานำมา ความสุขที่เราได้กุศลวิบากมันเป็นเรื่องโสมนัสจากโลภะเนี่ยนะเราก็บอกว่า เราทำมาเองนะครับแล้วก็บอกว่าตัณหาไม่ใช่เหตุแห่งสุข ตอนนี้ตัณหากำลังจะบอกให้เรารู้ว่าเนี่ยคือเหตุแห่งสุขของเธอ พอเราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เหตุแห่งสุข เหตุจริงๆคือกุศลในอดีตถ้าอยากได้สุขแบบนี้ต้องทำอะไร กุศลใหม่ และต้องหาเหตุจริงๆของตัณหาว่าเธอคือเหตุแห่ง ทุกข์ โจทย์เข้าไปเลยว่า เธอยึดในไหนถ้ายึดในลาภที่เราได้กุศลวิบากเราก็บอกว่ายินดีพอใจในลาภเนี่ยยึดในลาภเมื่อเสื่อมลาภก็ทุกข์เมื่อยินดีพอใจใน ยศหรือสรรเสริญที่เกิดขึ้นจากกุศลวิบากเมื่อยึดเมื่อเสื่อมยศถูกนินทาก็ต้องทุกข์นะครับและสุดท้ายพอเรา บอกว่าเหตุแท้ก็คือกุศลที่เราทำมาเองและเหตุเทียมคือตัณหาไปยึดใน เหยื่อ ถามว่ากุศลวิบากที่เราได้เป็นเหยื่อไหม กามเป็นเหยื่ออามิส ถามว่ากามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุศลวิบากอกุศลวิบาก สิ่งเหล่านี้มาเปลี่ยนแปลงไหม ถามว่าความรวยเปลี่ยนแปลงไหม ความสำเร็จเปลี่ยนแปลงไหม มีคงที่ได้ตลอดไหม ไม่ได้ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า